ไม่ได้นะคะ
เฮ้ยไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้นะคะ
เด็กคนนี้เขาซนเกินไปครับ
ไม่ได้นะคะ
โอ้โห บอกแล้วไงว่าให้ล้างตูดล้างตูดทำไมบอกให้ไปล้างไม่ล้าง
ช็อกโกแลต
ใช่หรอ
อืมไม่พี่บอยดู
จุ่มลองชิมดูสิ จุ่มลองชิมดู
มันช็อกโกแลต
ไม่ไหวนะแบบเนี้ย
ไปนั่งทับ